ศัตรูสุดแกร่งปรากฏกาย ว่าไงนะ ท่านจอมมารได้รับบาดเจ็บ หัวหน้าหน่วยต่อสู้จอมทำลายบูธครับ บาดเจ็บเล็กน้อย แต่ว่ามีข่าวลือว่าเป็นมือข้างที่ถนัด ต่อหน้าเวทป้องกันของท่านจอมมารไม่ว่าการโจมตีแบบไหนก็ควรจะได้ผลสิ จะว่าไปเมื่อวานข้ารู้สึกถึงพลังเวทของท่านจอมมารได้แวบหนึ่ง นึกว่าคิดไปเอง แต่ว่าสู้กับใครอยู่อย่างนั้นหรือ กับคนที่สร้างช่องว่างให้กับเวทป้องกันได้ บางที ท่านสู้กับใครกันแน่นะขอรับ ท่านจอมมาร เมื่อวานนี้ มาโอะมาโอจัง วันหยุดชดเชยงานกีฬาสี มาทำคุกกี้กันเถอะ จะทำออกมาได้ดีหรือเปล่านะทำครั้งแรกถึงจะออกมาไม่ดีก็ไม่เป็นไร สำคัญที่การได้ท้าทายตัวเองต่างหาก ถึงแม้จะผิดพลาดนั่นก็ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นหนทางไปสู่ความสำเร็จยังไงล่ะ หนูอยากทำให้สำเร็จสมบูรณ์ตั้งแต่ครั้งแรกนี่นา ถูกของเจ้า ไม่เป็นไรนะ เพราะพวกหม่าม้าจะอยู่ด้วยยังไงล่ะ ถูกต้อง พลังที่จะขอความช่วยเหลือนั่นก็เป็นสิ่งจำเป็น ก่อนอื่นก็เอาเนยใส่ในชาม ต่อไปล่ะ รอประมาณ 20 นาทีนะจ๊ะ เอ๊ะ ถ้าทำทั้งอย่างนี้เนยมันจะแข็ง ต้องรอให้ละลายนิดหน่อยก่อนนะ อะไรกัน ขิขิขิอย่าได้กังวลไป เวทมนต์ไฟเดมอนฮีท ความร้อนจากนรกละลายให้ได้ที่แล้ว ว้าย ขอบคุณค่ะป๊าป๊า เอ๊ะ เมื่อกี้ พลังเวทของท่านจอมมาร ถ้าอย่างนั้นก็ใส่แป้งกับไข่นะจ๊ะ มาโอะมาโอจัง ตอกไข่ได้หรือเปล่า ยังยากไปหน่อย มาม่าตอกได้นะจ๊ะ แถมยังใช้แค่มือเดียวอีกด้วย เอ๊ะ มือเดียว จะแข่งกันไปทำไม จะสอนวิธีที่ง่ายที่สุดให้นะจ๊ะ ก่อนอื่นก็เคาะไข่บนพื้นเรียบ กอก พอทำแล้ว ไข่ก็จะแตก ให้เอานิ้วโป้งจิกเข้าไปตรงนั้น เอานิ้วชี้กับนิ้วกลางจับด้านบน แล้วก็แยกนิ้วออกจากกัน มายากล ฝีมือจ้ะ เอาล่ะ ต่อไปก็นวดแป้งให้เข้ากัน จากนั้นก็รีด มาพิมพ์แบบกันเถอะ คุณหมียังไงล่ะ ทำอะไรอยู่หรือแผ่แป้งด้วยมือแบบนั้น ไม่ใช้แม่พิมพ์หรือ จะทำคุกกี้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกล่ะ ว่าไงนะ ช่างโลภมากอะไรเช่นนี้ สมแล้วที่เป็นลูกสาวของข้า ไม่สิ ดูเหมือนว่าถ้าเป็นเรื่องคุกกี้ เจ้าจะก้าวข้ามข้าไปแล้ว สมแล้วที่เป็นมาโอะมาโอะจัง จ้า อบเสร็จแล้วนะ ว้าย ขอดูหน่อย อะ เดี๋ยว ถาดยังร้อนอยู่ อะ ครับ ไม่เป็นไรใช่ไหม ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณคะ มือ ข้าคือจอมมารน่ะ ความร้อนแค่ระดับนี้น่ะ จิ๊บจ๊อย มาโอะ มาโอะจัง ข้าเข้าใจว่ารีบ แต่ต้องระวังให้ดีนะ รู้ไหม อืม ขอโทษค่ะ ถ้างั้นก็ถึงเวลาคุกกี้ที่รอคอย อบเสร็จใหม่ๆแบบนี้ มากินกันเถอะ แผลของท่านจอมมารเป็นฝีมือของใครกันแน่ รอยแผลแห่งเกียรติยศไม่ต่างกัน